สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในตลาดศาลเจ้านะคะ พาทุกท่านนะคะ มาเดินชมตลาดศาลเจ้าในเย็นวันพฤหัสบดีนะคะ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ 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 ยินดีต้อนรับ รับ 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 สวัสดีค่ะ ค่ะ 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 ยินดี รับ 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 สวัสดีค่ะ ค่ะ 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 สวัสดีเจ้า เจ้า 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 สวัสดีเจ้า เจ้า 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 สวัสดีค่ะทุกๆ ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพาทัวร์กับ Lookhnon ASMR นะคะ ขอบคุณทั้ง 555 ดวงใจนะคะ พอดีตั้งกล้องทิ้งไว้นะคะ พอดีแอบเข้าไป ไปห้องน้ำนิดนึงนะคะ ก็เลยตั้งกล้องไว้ ขออภัยนะคะ ในความไม่สะดวกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านนะคะ เข้าสู่การไลฟ์สตรีม วันนี้พามาชมตลาดศาลเจ้าในเย็นวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงวันนี้ก็คนน้อยนะคะ หลังจากที่งานหลวงพ่อพัฒน์นราโทเสร็จไปแล้วนะคะ คนก็ยังน้อยอยู่นะคะ ขอบคุณแม่น้องเรของเรานะคะ ขอบคุณคุณโจ๊กกับคุณแอน กาแฟสดสารภี แล้วก็คุณโจ๊กกับคุณแอนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ Hello my friend, hello ไบคุเตะ Thank you so much. I hope you enjoy. Thank you. ทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปแล้วก็วิดีโอไลฟ์สดต่อไปนะคะ Don't forget to press like and subscribe ยินดีต้อนรับนะคะ แม่น้องเรของเรานะคะ หัวเราะมาแต่ไกลเลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ วันนี้ไม่ทันของแม่น้องเรนะคะ ระบบไม่แจ้งเตือนอีกแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะ พอจะเข้าไปปุ๊บลงปั๊บแล้วนะคะ ค่อยไปย้อนรอยให้นะคะ ขอบคุณแม่น้องเรนะคะ ขอบคุณคุณโจ๊กกับคุณแอน คุณแอนและคุณโจ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวินัย ลี้ลับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การไลฟ์สตรีมนะคะ คุณแอนกับโจ๊ก พี่แอนกับพี่โจ๊กก็มาด้วยนะคะ พอไม่ ตกใจเสียง ตุ๊กตุ๊กนะคะเขาจะบีบแตรเรียกนะคะสำหรับผู้โดยสารนะคะที่นี่เขาจะโดยสารด้วยตุ๊กตุ๊กนะคะ พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียเธอเต็มเบา จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร ร้องต้อนรับพี่แอนนะคะขอเพลงพลิกล็อกมานะคะ <laughs> รุ่นของพี่แอนนะคะน่าจะทันอยู่นะคะคริสติน่าอากิล่านะคะ <laughs> ไปชมไลฟ์เม้นไม่ได้ ไลฟ์ไหนคะแม่น้องเรนะคะเห็น น้องเศรษฐีบอกเหมือนกันนะคะว่าคอมเมนต์ถูกปิดนะคะ อยากทราบว่าไลฟ์ไหนคะทุกไลฟ์เลยหรือว่าไงคะ ใช่ค่ะเมื่อคืนน้องเศรษฐีก็มาบอกเหมือนกันนะคะว่าไลฟ์ปิดคอมเมนต์นะคะแต่ไม่แน่ใจไลฟ์ไหนนะคะเข้าไปดูแล้วก็ทุกๆไลฟ์คอมเมนต์ก็ยังเปิดให้คอมเมนต์ได้นะคะ อ๋ออุ่นไก่ใช่ไหมคะเดี๋ยวเข้าไปดูให้นะคะเดี๋ยวต้องลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวเข้าไปเช็คดูให้นะคะ อุ่นไก่ใช่ไหมคะตุ๋นไก่นะคะอ๋อแสดงว่า ไม่ได้ทำไมเขาปิดเองก็ไม่ทราบนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูให้นะคะเมื่อคืนก็น้องถามน้องเศรษฐีแล้วนะคะว่าไลฟ์ไหนนะคะน้องเศรษฐีบอกว่าไม่ได้ตอบมานะคะอุ่นไก่ตุ๋นไก่นะคะเดี๋ยวเข้าไปดูให้นะคะคุณวินัยบอกว่าทำอย่างไรเลยคะก็ไลฟ์มาตั้งแต่นี้นะคะตั้งแต่ต้นเดือน เดือนพฤศจิกนะคะประมาณปลายเดือนตุลานะคะพฤศจิกปีที่แล้วนะคะจนถึงตอนนี้นะคะเริ่มจากตอนนั้นก็ประมาณ 4,000 กว่า sub นะคะคุณ วินัยนะคะก็มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะสะสมมาทีละนิดทีละนิดแล้วก็ช่วงปลายๆท้ายๆรู้สึกว่าคนก็จะเข้ามาเยอะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยก้าวกระโดดเร็วนะคะ คนก็จะตามมาทั้งจาก Shorts ด้วยนะคะแล้วก็ อันดับแรกก็จะตามมาจากไลฟ์สดอันดับหนึ่งนะคะอันดับที่2ก็จะมาจากในส่วนของ Shorts นะคะที่ลงไปนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นคลิปนะคะคลิปจะน้อยสุดเลยนะคะ Shorts ก็ตามกระแสคนก็ เข้ามา follow เราเยอะนะคะสำหรับใน Shorts นะคะ อ๋อน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไรนะคะ Lookhnon ก็เคยเป็นนะคะสำหรับกระปุกออมสินของเราลดหายไปนะคะเคยเป็นก่อนที่จะอันนั้นแล้วนะคะตั้งนานแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีอีกนะคะหายไปแค่ครั้งเดียวนะคะสำหรับกระปุกออมสินนะคะตอนที่เริ่มต้นใหม่ๆนะคะตอนนี้ก็ไม่หายแล้วนะคะขอบคุณ327ดวงใจก็เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาประมวลผลยังไงนะคะสำหรับไลฟ์แนวตั้งนะคะ บางคนก็ไลฟ์แล้วเหมือนกับ ไปอยู่บนกระดานของต่างชาติอะไรเยอะแยะนะคะ ก็คือที่น้องเศรษฐีเคยถามนะคะระบบเขาว่าเป็นตามกลไกของ ระบบเองนะคะ ตามกลไกของที่เขามีให้นะคะ มันเป็นเกิดขึ้นเองนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอย่างไรนะคะสำหรับที่เขาเรียกว่าดันนะคะ ดันขึ้นไปอย่างไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เราก็ทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆนะคะ วันละกี่รอบครับผมไลฟ์ช่วงนี้ก็ประมาณ14นะคะ ขั้นต่ำก็ประมาณ14ครั้งนะคะ ถ้าเราสมมติว่าแต่ก่อนถ้าไลฟ์เดียวก็ จะไม่ได้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าผู้ชมก็มาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องขยันไลฟ์นะคะ ก็ขึ้นลงแต่ก่อนจะประมาณสัก10ถึง15นาทีนะคะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าFC ของเราจะมาหนาแน่นขึ้น แล้วก็ทุกช่วงเวลาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะขยายเวลานะคะ เพื่อจะให้ยอดวิวของเราขึ้นสูงขึ้นนะคะ เพราะว่ายอดวิวมันก็จะมีผลต่อกระปุกออมสินของเรานะคะ ยอดวิวเยอะกระปุกออมสินของเราก็จะขึ้นมาเยอะนะคะ กระปุกออมสินตอนนี้ก็ขึ้นมาเยอะกว่าเดิมนะคะ 3-4 เท่าเลยนะคะ เพราะว่ายอดวิวเราสูงขึ้นนะคะ มันขึ้นกับยอดวิวด้วยนะคะ แต่ว่ายอดวิวบางครั้งก็ไม่สามารถบอกได้นะคะ ว่ากระปุกออมสินของเราจะเท่ากันหรือไม่นะคะ แล้วแต่ด้วยนะคะ แล้วแต่คนที่เข้ามา ชมให้เราด้วยนะคะ ว่าเขามีขนมนมเนยมาฝากเราเยอะหรือเปล่านะคะ ก็อยู่ประมาณนั้นนะคะหมาแมวก็บอกว่ามันท้อแท้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องสู้ๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าระบบหลังบ้านเขาเป็นยังไงนะคะ น้องเศรษฐีเคยถามไปแล้วนะคะเขาบอกว่าเป็นตามกลไกของ ระบบของเขานะคะ เพราะฉะนั้นก็มันก็ เหมือนกับเราไปอยู่ส่วนนั้น แล้วก็ถูกเด้งขึ้นไปเห็น แต่ละที่เยอะขึ้นนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าของ Lookhnon นี่เวลาไลฟ์สดแล้วจะเห็นเป็นยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ช่วงนี้ก็ต่างชาติก็เข้ามาเยอะนะคะ ก็จะมีต่างชาติขึ้นมาเยอะนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มันก็ขึ้นมาทุกช่วงเวลาเลยนะคะสำหรับจะไลฟ์แต่ก่อนช่วง 4-5 ทุ่มก็ไม่มีคนแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไลฟ์ก็ยังมีคนอยู่นะคะ จะเพิ่มมาช่วงเมื่อ10ประมาณตั้งแต่ก่อนหลวงพ่อพัดนะคะ ก็ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ หลวงพ่อพัดผ่านไป9วันแล้วบวกไปอีก4วันก็ประมาณ เกือบ11วันนะคะ ที่ยอดเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนที่จะไลฟ์ก็จะไม่เยอะขนาดนี้นะคะ ช่วงนี้เขาก็คือเหมือนกับคนต่างชาติแล้วก็อะไรก็จะเห็นเยอะขึ้นนะคะ <laughs> แม่น้อง ไม่ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคาดว่าถ้าสมมติว่าเป็นตามกลไกของเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะให้เรามองเห็นเองนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเขา ระบบเขาทำคำนวณยังไงนะคะ ก็อย่างที่น้องเศรษฐีถามไปนะคะเขาบอกว่าเป็นตามกลไกของระบบเองนะคะ ไม่มีการที่จะ จุดคนนี้จุดคนนั้นนะคะ ก็คือเป็นของตามระบบเองนะคะ ก็สู้ๆกันนะคะแม่น้องว่ามันท้อแท้นะคะ อ๋อสวัสดีค่ะน้องเตชินด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ เพิ่งเห็นนะคะ ขออภัยนะคะ ทักทายล่าช้าไปนะคะ น้องเตชินของเรานะคะ สวัสดีครับนะคะ แล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบกันถ้าช่วงก่อนนั้นที่ไลฟ์ตอน เดือนมกรานะคะ ที่เป็น ยอดหมื่นวิวนะคะ ตอนที่เป็นมกราคม ต้นปีนะคะ ที่ไลฟ์สวนเรืองแสงนะคะหมื่นวิวด้วยกันนะคะ แต่ว่ายอดของกระปุกออมสินจะน้อยนะคะ ที่เหมือนที่แม่น้องเรจำได้ใช่ไหมคะว่าเราไลฟ์กันแล้วก็มาดูในส่วนของกระปุกออมสินนะคะ ปรากฏว่าในช่วงนั้นก็ยอดวิวสูง แต่ว่าก็ยังได้น้อยอยู่นะคะ แต่ว่า ตอนนี้กลับมามันจะได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ3-4เท่าเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาคำนวณกันยังไงนะคะ แต่ว่าคือเยอะกว่าเดิม 3-4 เท่า ถ้าเทียบกับหมื่นวิวเท่ากับตอนที่ไลฟ์ตอนสวนเรืองแสงมกราคมนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาคำนวณอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะพี่ถาปณีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชอบกินเจยังไม่มาใช่ค่ะชอบวันกินเจยังไม่มาเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณ Lookhnon เปิดช่องมานานหรือยังคะเปิดมาแล้ว2 ปีนะคะ แต่ว่าเพิ่งผ่านไปนะคะ ปีแรก เปิดมาปีแรกแล้วก็ save เก็บไว้นะคะ แล้วก็กลับมาทำใหม่อีก 6 เดือนก็ผ่านนะคะ 4,000 ชั่วโมง แล้วก็มาทำจริง ๆ จังๆนี่ก็ผ่านมาตั้งแต่เดือน ตุลาคมแล้วนะคะ เดือนตุลาคมปีที่แล้ว ตุลาพฤศจิธันวา มกรากุมภามีนาเนี่ยค่ะนี่ทำจริง ๆ จังๆนะคะ ได้มาก็สามกระปุกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นกระปุกที่ 3 แล้วนะคะ ช่วงแรกก็นานนะคะ กว่าจะได้กระปุกหนึ่งนะคะ ก็ประมาณเกือบเกือบ2 เดือนนะคะ แต่ว่ามาระยะหลังนี่มันก็ดีดตัวสูงขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะมีฐานแฟนคลับเยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราลงไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีผู้ชมเข้ามาชมย้อนหลังไลฟ์ให้กับเรา เราก็ได้จากตรงนั้นอีกนะคะ ยอดของมันก็เลยเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็เหมือนก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ เท่าที่วิเคราะห์ดูนะคะ Hello my friend. Hello มา มาคะ Thank you so much. ขอบคุณพี่ถาปณีนะคะ สวัสดีพี่ถาปณีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การ live stream นะคะ ก็คือปีแรก ที่ทำมาตอนแรกเริ่มต้นแค่ 300 subscriber นะคะ 300 คนนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนกับเริ่มรู้สึกว่าท้อแท้นะคะ เหมือนแม่น้องเรเลยนะคะ 300 แล้วก็ชั่วโมงก็ไกลเหลือเกินก็ยังไม่ผ่านนะคะ ก็เลยหยุดไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็มา ทำใหม่นะคะ กลับมาแล้วก็เห็นเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาไลฟ์สดก็ลองมาดูว่าเขาทำอย่างไรกันก็เลยมานั่งไลฟ์สดแบบนั้นนะคะ ก็ครบ 4,000 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็มาทำ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนนั้นที่แม่น้องเรเป็นคนจุดประกายแนวตั้งนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าแนวตั้งมันจะเปิดการมองเห็นตอนนั้นก็ไลฟ์แนวนอนมาตลอดเลยนะคะ จนเป็นจุดเปลี่ยนจากแม่น้องเรนะคะ ที่มาจุดประกายนะคะ ในการไลฟ์แนวตั้งนะคะ แล้วก็ไลฟ์แนวตั้งมาเรื่อยๆตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ จนจาก 4,000 นะคะ จนถึงตอนนี้นะคะ 60K แล้วนะคะ 60K กว่าๆนะคะ มันก็สะสมขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ใช้เวลาประมาณตุลาพฤศจิธันวามกราประมาณ 5-6 เดือนนะคะ แต่ว่าก็ต้องไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ไลฟ์แค่วันละหนึ่งไลฟ์นะคะ Lookhnon ก็ไลฟ์มาเรื่อยๆนะคะ เพิ่มจำนวนมาเรื่อยๆนะคะ หางานหาอะไรตรงไหนทำนะคะ ก็ไลฟ์มาเรื่อยๆนะคะ ก็ใช้ความพยายามเหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วงแรกๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ก็มีท้อแท้บ้างนะคะ แล้วก็ไลฟ์มาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็พยายามรวบรวมกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ทำเหมือนกับเราต้องทำงานเป็น routine นะคะทำให้มันขยันทุกๆวันนะคะ แล้วก็ไลฟ์เรื่อยๆนะคะ เราจะมัวแต่นิ่งแล้วก็ไม่ไลฟ์ไม่ได้นะคะ เจออะไรเราก็หยิบมาไลฟ์นะคะ แล้วก็ทำเป็นช่วงต่างๆนะคะ จนก็จะมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ก็ถามว่าเอ๊ะทำอะไรไหมก็คือทำแน่นอนนะคะ ต้องนั่งไลฟ์นะคะ เปิดการไลฟ์นะคะ อย่างต่ำก็วันละ10กว่า10ไลฟ์ขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำเป็นช่วงต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไลฟ์เป็นช่วงต่างๆ เหมือนพากินก็คือพากินนะคะ มีพากินพาเที่ยวนะคะ แล้วก็จะมีพวกพาทัวร์นะคะ แล้วก็จะมีก่อนช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็จะมีรู้รอบตัวอีกนะคะ แล้วก็ช่วงที่เป็นพากินมีหลายช่วงนะคะ เราก็จะได้แยกแยกกัน มันจะได้มีคอนเทนต์ต่างๆนะคะ แยกกันไปนะคะ ได้ทำอะไรไหมไม่ค่ะ ไม่มูเตรูเลยนะคะ ไม่มีนะคะ ใช้ความขยันแล้วก็ความอะไรนะคะ ความมุมานะนะคะ แล้วก็ดูวิธีการว่าเขาทำอย่างไรให้ปังอะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาตรงนี้ได้นะคะ ก็ไลฟ์มาเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มูเตลูนะคะ มูเตลูก็มูเตลูไหมก็มีไหว้ขอพรนะคะ ว่าให้สำเร็จอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้มูถึงขนาดนั้นนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จที่นั่นนะคะ คุณวินัยก็หัวเราะนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาก็จะมาเองนะคะ ขนาด Lookhnon เริ่มต้นแค่ 300 Subscriber นะคะ ตอนนั้นเริ่มท้อแท้ก็ทิ้งช่องไป 1 ปีนะคะ แล้วก็กลับมาทำใหม่นะคะ กว่าจะได้แบบนี้นะคะ มันก็ใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะคะ เหมือนกับมาดามเมืองโพนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างเหมือนกันนะคะ มาดามเมืองโพทำมาแล้ว 2 ปีนะคะ ลงคลิปทุกๆวันวันละ 3 คลิปนะคะ จากแต่ก่อนไม่ปังนะคะ มาดามเมืองโพนะคะ ลงคลิปยอดวิวจำได้นะคะ ประมาณ 100ถึง200 วิวนะคะ มาถึง2เดือนนี้นะคะ ปรากฏว่าโดนดันขึ้นนะคะ ยอดคลิปนะคะ กระฉูดอยู่ที่ประมาณ ตอนนี้ 210,000 วิวแล้วค่ะสำหรับมาดามเมืองโพนะคะ มาดามเมืองโพก็ยอดปังนะคะ มาปังเดือนนี้นะคะ เดือนที่แล้วนี่เองนะคะ จากยอดวิวแค่ 100 ถึง 200 วิวนะคะ มาดามเมืองโพก็ขยันนะคะ ลงคลิปนะคะ วันละประมาณ 3 คลิปนะคะ แล้วก็ลงช็อตวันละ 8 ช็อตเลยนะคะ แล้วก็มาดามเมืองโพก็ปังแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็จะมีฐานแฟนคลับเยอะขึ้นนะคะ ดังจากบ้านที่ไม่มีใครอยู่บ้านร้างคลิปนั้นนะคะ 201,000 วิวนะคะ แล้วก็มีช็อตของมาดามเมืองโพก็ปังนะคะ มาดามเมืองโพก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรมากก็คือขยันลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วสักวันเขาก็จะมองเห็นเรานั่นเองนะคะ ใช่ค่ะ จาก 2 สัปดาห์ที่แล้ว 200,000 กว่าเห็นแล้วตกใจมากใช่ค่ะ มาดามเมืองโพก็ขยันนะคะ ก็คือบางทีเราทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นบางช่วงที่สมมุติว่า เราเข้าตากรรมการนะคะ แล้วก็มันจะบรรจวบเหมาะกับระบบพอดีนะคะ แล้วพอดี เมื่อเราเข้าไปแล้วพอคนนี้เขาเห็นนะคะ คือระบบของเขาเนี่ยเท่าที่เคยได้ยินมาเขาจะเป็นระบบ อัลกอริทึมนะคะอัลกอริทึมหมายถึงว่ามันจะแบ่งตัวแบบแบคทีเรียนะคะ จาก 1 เป็น 4 นะคะ และจาก 4 เป็น 16 นะคะ ยิ่งทำเราไปเรื่อยๆถ้าเราจับทางถูก แล้วก็ประจวบเหมาะกับคลิปหรือว่าไลฟ์สดของเราปังนะคะ แล้วก็คนเห็นเนี่ยมันจะถูกเห็นเยอะขึ้นนะคะ จาก 1 เป็น 4 แล้วก็จาก 4 กระโดดเป็น 16 เลยนะคะ 16 ก็เป็น 32 32 ก็เป็น 64 นะคะ แล้วลองคิดดูว่าจาก 100 ก็จะกลายเป็น 4,000 นะคะ จาก 4,000 ก็กลายเป็น 16,000 เพราะฉะนั้นคลิปหรือว่าอะไรมันก็จะเด้งขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะคะเขาเรียกว่าเป็นระบบของอัลกอริทึมนะคะ เท่าที่เคยมีคนอธิบายให้ฟังนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ Lookhnon เชื่อว่าความขยันจะนำพาเราสู่ความสำเร็จแน่นอนนะคะ เพราะจาก Lookhnon ก็เริ่มจาก 300 เหมือนกันนะคะ ใครที่คิดว่าตอนนี้ก็เกือบจะ 70K แล้วนะคะ ก็คือ พอทำไปเรื่อยๆ เราก็มีความดีใจนะคะ ถือว่าเป็นความภูมิใจไหมก็คือภูมิใจนะคะ เพราะว่าความขยันของเราแล้วก็ คือความเหนื่อยของเราก็คือไม่เสียเปล่านะคะ เราก็มีความขยันแบบนี้นะคะ FC ทุกท่านก็คงจะงงว่า เอ๊ะพาทัวร์อะไรนะคะ มาพูดเรื่องอะไรนะคะ พูดเรื่องให้กับ FC สีฟ้าฟังนะคะ FC หันไปทีหนึ่ง FC เหลือ 99 ดวงใจแล้วนะคะ ขอขอบคุณนะคะ FC นะคะ 99 ดวงใจก่อนออกจากไลฟ์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็ไลฟ์สดจาก Lookhnon ASMR นะคะ Don't forget to press like and subscribe and เปิดรายการผิดหรือเปล่าคะพาทัวร์นะคะ ต้องไปเป็นอันนี้นะคะ รู้รอบตัวแล้วนะคะ <laughs> ดันแต่ผู้หญิงผู้ชายไม่ดันนะคะ ไม่เกี่ยวนะคะ ผู้ชายปังๆก็มีนะคะ ใช่ค่ะมาดามปังมากๆเลยค่ะมาดามเดือนเดียวนะคะ หลังจากทำมาแล้ว 2 ปีนะคะ ตอนนี้คือปังปุริเย่นะคะ อยากให้แม่น้องโดนเหมือนกันนะคะ อยากให้แม่น้องปังเหมือนกันนะคะ แล้วก็คุณวินัยก็ตามๆกันมานะคะ <laughs> สำหรับไลฟ์นี้เดี๋ยว Lookhnon จะขออนุญาตลงก่อนนะคะสำหรับพาทัวร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะคะ ถ้าพูดเยอะเกินไปจะไม่ดีนะคะ เราก็จะพูดแบบอ้อมๆนะคะ ให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเป็นแนวทางแค่นั้นนะคะ พูดตรงไปจะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการติดสีนะคะไม่ได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ อยากให้ทุกคนปังๆเช่นเดียวกันค่ะนะตามกันมานะคะขอให้ปังขอให้ดังทุกๆท่านนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ น้ำหยดทุกวันหินมันยังกร่อนนะคะ เพราะฉะนั้นความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จจะตามมาอยู่ที่นั่นนะคะ เราต้องนึกย้อนไปนะคะ ตอนที่เรานั่งเก็บชั่วโมงนะคะ เราก็มีความพยายามอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีความพยายามต่อไปนะคะสำหรับยอดวิวยอด sub นะคะ ก็จะตามมาเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องทำทุกๆวันนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าคลิป short แล้วก็ไลฟ์สดไหนของเราจะปังนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำทุกวันนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยบางทีคลิปธรรมดา short ธรรมดาที่เราลงไปแล้ว ปังก็มีนะคะ ปรากฏว่า short ที่เราตั้งใจอยากให้มันปังคลิปที่เราตั้งใจปรากฏว่าตุ๊บก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำไปทุกวันนะคะ ถือว่าเป็นการกระจายนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเห็นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ love love นะคะ ทุกๆท่านนะคะ Thank you so much Black you love K-pop. Thank you so much. ขอบคุณทุกๆท่านนะคะบ๊ายบายค่ะ ความสำเร็จจะมาถ้าทุกคนเพียรพยายามนะคะ love love ค่ะ